สวัสดีครับ วันนี้ฉันอยากกินต้มส้ม จัดให้ครับ
โอ้ไปไกลๆ
<laughs>
มันตีนดี แม่งถ่ายคลิปอยู่
ต้มไก่ครับ ไก่ในบ้าน พอ เรียบร้อยครับ
งานอยู่นี้ก็แทนที่จะมาเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่แล้วให้ตอนเที่ยงให้เราออกมากินข้าวอยู่นี่
ไก่บ้าน นี่ที่
โรงงานเราอยู่เนี่ย
อ่อม ผักขี้เหล็ก
ใกล้เนี่ย น้องวันเนาะ ข้างหลังหมู่บ้านเนี่ยใกล้ๆนี่ออกซอยนี่ไปนี่โรงงานเราอยู่
ต้มน้ำครับ เดี๋ยวผมใส่ข่าตะไคร้ไป
ก็ต้องตีราคาไปอยู่ไปทางคุณ ไป
ตะไคร้ โอ้ข่า
ให้เห็นมันว่า อันไอ้หนูเมื่อวานนี้มันว่า โอ้ย แต่กะกสิมาพักผ่อนก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซา ลูกไส้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ไปหากะไส้ ซักเอาไส้ลงไปหาไส้ว่าตัว
เอาแล้วใส่ซักผ้าบ่
เออ
อืม
เอาหลายหนอกโอ้ยเราก็ตั้งใจมาตรงนี้เนี่ยก็เราตั้งใจไว้อย่างนี้ให้เข้าที่เนี่ยหรอก ก็มาก็มาพักผ่อนแม่ก็ตั้งใจไว้มาอยู่ห้องให้เข้าที่แน่หรอกแต่ดันบ่ได้ไปเฮ็ดให้เข้าหรอก
ติดโควิดจ้ะ
เออ กลับไปให้เราก็ไข้
ใส่
พี่หญิงว่าแล้วจมอยากกลับบ้านแล้ว
นี่ครับ
อยากอยู่
เอามะขามเปียกมาใส่
แต้มซองพอดีเด้อยู่ห้องนี้
แมนย้ำมือเว้นน่ะ
แต่พอหลุดก็ฮ้อน
แม่มันซองไปย้ำมือน้ำมือแรง
ใส่นี้ครับ
น้ำเย็น นี่เด้อเธอ เป็นแต่ไอ้หญิงว่าอันอยากเป็นอยากกลับบ้านแล้ว จมอยากกลับบ้านแล้ว แต่ว่าพี่ก็เลยว่า อ๋อไอ้หนิงเราอยากกลับบ้านก็เอามีนาไปเจ้าไปโรงเรียนเออไปเฮ็ดงานเจ้าก็มีนาไปทิ้งไว้ห้อง
นี่
ไอ้ไอ้อาเปียกันให้เรากลับเปียพี่ก็เลยว่าจังซี่ ก็ได้กลับพร้อมกันนี่แหละกำลังคิดว่า
มะขามเปียก
เรายังมื้อแลงก็ค่อยให้ไอ้ยูไปหาเพราะทันทีเลิกงานมาก็ค่อยแวะหา
ต้มส้มมื้อนี้
ก็วางสิดีละพี่ก็บอก
น้ำเดือด
ก็ได้ไปเฮ็ดงานกับทางผ่านอยู่แล้ว
เอาใส่เลยครับ อื้อหือ
ห้องพัก
ไก่บ้านมาแต่อุดรนี่
เดี๋ยวแม่ไปส่งนะ
ใส่เกลือนิดนึง อืม ตอนตักเกลือ บ้านบ้าน นี่ออก แกงผักขี้เหล็กนะ หนัง
คือมื้อนั้นมันเรียนน้ำ
ผักขี้เหล็กต้มมาแต่ บ้าน
อืม กล้ากล้า
อันนี้มันแกงเลยเนาะ
ไอ้นี่ไอ้นี่
ขาอ่อนเลยที่เห็นนะ
ว่าใจหา
ไฟกำลังลุก
ใจไม่เงี้ย แกถามใจ
อืมเริ่มเดือดครับ
การของใจเล่นเล่นนั่นเลยละ
เอาเดือดแล้วครับ เนี่ย อืม เดี๋ยวผมเอาไก่ใส่ แดงๆนะ ไก่บ้านของแห้งไก่แจ้ ไก่แจ้ผสมไก่ลาด
ดอกก็เนี่ย
ไก่หน่อยครับต้มตัวหนึ่งเลย
อะไรก็บอก ที่ถามว่าญาติญาติญาติ จะ
ครับ
เลยนะวันจันทร์ถึงศุกร์
นี่ครับผมไปเก็บไป
ขายงานน่ะโอ้ย
ชูรสมา ใส่ต้มไก่นี่สุดยอดเลย พูดแล้ว อืม ผ่านเลย
เออ เก็บทุกอย่าง
นี่ครับ
เฮ็ดความคุ้มทุกอย่าง
หอม
ขายออกโหลดงานขายออก ขายงานออก
อืม เดี๋ยวผมใส่
งานหลายๆนะเมื่อยถ้าบ่มีงานแล้วก็
ใบชูรส
โอ้นั่งจูบตากันเถอะ ถ้าบ่มีงานเนี่ย มือจูบตากันเล่นถ้าไปเล่นแล้วเล่นอีกเนาะถ้าบ่มีงานเลยน่ะ ถ้ามีมือใดงานขายหลายน่ะ
อืม รสดีจังหน่อย
มื้อนี้ก็เหมือนกันมื้อนี้ข้าวขายงานเลยว่างขายเลย ได้พักจักมื้ออยู่แน่ มื้อจันทร์พฤหัสพฤหัสศุกร์เสาร์สามมื้อนี่นะ
น้ำปลาครับ
จันทร์ กับอังคารพุธค่อยเท่าใดเป็นหนักพฤหัสศุกร์เสาร์
แต่ว่าบ่ค่อยส้มว่ะ อืม
สามมื้อ
มะขามพันธุ์เปื่อยมั้ง
ให้ทุนน้ำโจรเด้พักหลาย
อืม สงสัยบ่ทันได้ ส้มปานใด
ที่ฮู้บ่ดอกมื้อนี้สั่งแล่นผู้ใดสั่งมี
อืม
นี่นะโว้ยเป็นไปได้เลยเอาเอาเดินมันฟัง
เอามาใส่มะขามอีก ไหนล่ะขามผมตัด
ตรง
ปิดไว้ครับ แจ๋ว อันนี้ต้มไก่ต้มแล้ว ต้มส้มต้ม นี่ แกงขี้เหล็กบ่ แกงอ่อม
ออม
อ่อมขี้เหล็ก น้ำยานาง กับหนัง หนังควาย
มาก่อน
อืม
เฮ้ย
ทานบ่มีทาน
นอน นอนกำลังเอี้นะ
อืมทานทานผง
นี่ว่าน้ำโมงมานอนดีเกินโซดาเด้อ
นอนยามเมื่อคืน
นี่
นอนเมื่อคืนแม่นอนเนาะ
หอมหนัง พี่น้อง
บางเฮียนาพวกเมีย ได้ไปควักเขา
หนังวัว
นอนแล้วเมื่อย
เออได้ไปควักเขาแล้วก็ แม่ว่า
อืม
อย่าสู้ลูก
น่ามา
กอมเอากอมเอามานอนเอามานอนแล้วกอดกอดมันมาเอามานอน
คนไล่ไหม
โอ้ยบ่เคยว่าซั่น
มะเขือพวง
จกตาแล้วก็
บ่เคยบ่ขอ
มะเขือพวงกับบัก มะเขือ
เกลือพลอยบ่เกลือ
ที่กินกับอัน ตำบักกล้วยบ่ เขือเนี่ย
อืม เด็กมอนเด็กมอนบ่อยู่นี่พากันห้ามห้าแล้วต่างไกวต่าง
ปั้นไปโลดว่าเป็นอย่างดอกดีกับปั้น
ใส่ขี้เหล็ก ผักขี้เหล็ก ต้มมาแล้ว
กับก่อนเขาสิปั้นผ่าเขาก็ปั้นน้ำมัมแทบไปก่อนรอบนึง ปั้น
มันนี่แห่งเลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะโอ้ลุงอัน
หอมเลยพี่น้อง
ลูกเปลี่ยนขี้โอ้บ่ไหวดอกการใส่แผมเพิร์ดให้รถ
หอมเลย
เปลี่ยนขี้เปลี่ยนเหี่ยวบ่ได้รับได้นอน
ไม่
เออมันมาหมดลูก
ว้าย
นี่มาแต่บ้าน
กินไอ้กูนไอ้กูนไอ้กุนกินนมแล้วเอ้ยกุนกินข้าวกุนกินเกม
ผัก ไอ้ ยอดผักขี้เหล็ก ต้มมาแล้วนี่ อันนี้ ผัก ผักเขียว จักหยังนี่
อันนี้เนี่ยโอ้หลิวบอกให้ยกออก
นี่ใส่พริกแกงนำ
ไปยัง
ยุง
แซ่บๆ
บางทีนี่นอนเกินคอคอ
ต้นหอม นี่มีผู้เฮ็ดให้กินไทย ไทยอะไร
อืม กูเห็น
คือเพียเฮ็ดผู้เดียว จับมือเดียว
มีบ่อยเห็นได้กินเมื่อย
อืม เคยกินบ่นี่อ่อมขี้เหล็ก ล้างน้ำ มะเขือพวง มะแข้ง
แม่ก็เลยว่าคันแม่นแม่มัน
อันนี้หนัง หนังที่มันหยาบพี่น้อง ตุนเบิ่งแล้ว
แล้วก็จะเฮ็ดอย่างอื่นกิน
บ่ไหว หยาบคือเก่า แข็งคือเก่า
เรา
เอาเราหนังใส่แล้วบ่
ได้แล้ว
ฮะใส่แล้ว
เอาเราเอานั่นเหรอ
อันนี้อ่ะมันแข็ง
เออแข็งแช่ไว้
แข็งก็เลยแช่ไว้ เอาปลาแดกปรุงบ่ใส่อะ
โอ้โถ
ไปต้ม
มากันมา
อันนี้ก็บักหุ่งมาแต่บ้านนี่ฮอลแลนด์
บ่มีแล้วก็บอกว่าเอามาน้
มะละกอฮอลแลนด์
สู้กลับมาแล้วสู้ก็จังนั้น
นี่ปลาแดกปลาร้า
ำมันจะซื้อกิน
ปลาแดกปลาร้านัว เฮ็ดปลาแดกตัวไข่ ได้เงินดี อืม
กลับมาแล้วถึงทาน ห่อมาหลายๆ
อืมใส่บักแข้ง
<laughs> ลืมบอกเลย
ต้นหอม
เอาสุก
ปรุงเรียบร้อยแล้ว ขาดหยังชิมเบิ่ง ส่ำนี้บ่นะ
อืม นี่ละ
อืมอ่อม อ่อมขี้เหล็กใส่หนัง
นี่ละ เรียบร้อยนะขาดอะไรอย่างแล้วก็ สีเบา แต่ว่าขี้เหล็กมันนั่นเว้ย
เป็นหยัง
เป็นอย่าง ยืด ผม
ยา ต้มหลายเทียแล้วมัน
ต้ม
ยืด
นั่น มันก็บ่เสิงจืดแต่ว่ามันมุนเอาปั้นเนาะ
โอ้เอาเป็นอย่าง
โอ้ มันม่วนบ่แม่ ก็นึกว่ารสชาติสิเปลี่ยน นี่ มะเขือพวง เอามะเขืออันนั้นบ่ได้ใส่บ่
บ่อันนั้นบ่ใส่
บ้า
เอาไว้ใส่อ่อมบอน
อันนั้นเอาไว้ใส่อ้อมบอน
อืม ถ้าเบิ่งตอนต่อไปอ่อมบอนนี่
เพราะว่า เพราะว่า
หอมป้อม
อีหัวอยู่ไหนนะเอามาด้วยเอามาแบ่งออกด้วย
ใส่ได้
เอาคือมาซื้อน้ำแข็งมาใส่บ่มัน
ใส่ต้มไก่ครับ
เสียบ่
ตู้เย็นเด้นะ
ใช่
มื้อนี้บ่มีผู้ใดไปซื้อเด้
ไม่อยากจิ้มก็นั่นนะ
อืม
เดี๋ยวจะไปซื้อของมัน
ต้มไก่ เอาหอยมาใส่ อ้อมอันนี้ได้บ่
โบ <laughs> เอาอย่างคิดไหนอืมก็ได้ละติห้าแล้วที่ขยะ
ใส่
เบิ่งว่าเอามาแบ่ง ตอนที่ว่าอันนี้ก็บ่แบ่งไว้ให้ดอกบ่เอาเครื่องหมายมาบ่แบ่งให้ดิสีมึงด้วยเฮะ เฮะสีมึง น่าว่ามันคือส้มคนบ่ตกมันคือส้มปะ อัน
ขมไปเลย
มันก็คมตัวละ ต้องให้อย่าตูบต้ม
ใช่
อย่าตูบต้มมันอีบ่ขมจากว่าเราไปต้มข้างใดบุ มาต้มนะเอาทาน เอาทานใส่เต็มดิ
อืม
ต้มนะเอาทานใส่เต็ม แล้วแถม แล้วแถมต้มต้มช่อง มันมักเค็มมักจางอะ
ใส่น้ำปลา
ใส่อีกบ่อันนี้
ใส่รส ชูรส
น้ำบ่มีวะเนี่ย
น้ำแห้งแล้ว อืมแซ่บ
ให้แม่เบิ่งแม่ก็บ่เห็นแล้ว
นี่โครงไก่ แกงส้ม นะครับ สองเมนู ตักให้หมด
เพื่อจะเปิด
แห้ง นี่ยังก็
บกนะ
อันนี้หมกหมกเอียงกันนะ
บกอีเห็น
หมกอีเห็น
แต่ยวก
หมกเห็นใส่ยวก ไม่มีคนรู้จักหรอก มีแต่คนลาวรู้จักอะอีเห็นนะ คนไทยเขาไม่ค่อยกิน
เห็นอม ไม่ใช่เห็นเจียบคือเห็นอม
เทแล้วเหรอ
อืม เดี๋ยวคุณเจ
นี่หมกเห็นใส่หยวก หมกนึ่งเอา
โอ้ย
หยวกกล้วยนี่ หือ มาตัก ตักต้มไก่ก่อน เนาะ ต้มไก่ใส่ใบชูรสพร้อม มื้อนี้มีคน เฮ็ดให้กินพร้อม น้ามาแต่บ้าน ใบนี้ออก เอาก่อน วางไว้ก่อน เอา
เออบ่หลำไผ่นะ
เอ้า ตอนจะมุนไหไปได้แล้ว
เสียงมันคือสะท้อนวะ
โอ้มันเอาอันนั้นให้เบิ้ง มันเอาอย่างให้เบิ้งวน ไอ้อย่างน้อย
เห็น ต้มไก่
ป่าว่า ขากลับอีให้ไปซื้อกุ้งใหญ่วะซั่นมีเวลาไปซื้ออยู่บ่
เนี่ย
เออปู ปูใหญ่
อยู่เลย
น่ายังพี่น้องเอ้ย นี่
ซื้ออยู่ไหนนะ
อ๋อ
ตอนขี้เหล็ก
เออ มีเวลาไปซื้ออยู่บ่
ของแซ่บบ้านเรา
เมียอยากกินปูใหญ่วะก็
ก่อนกลับบ้านนะ
เอออีโอนเงินอีโอนเงินไปให้ให้ซื้อปูใหญ่ไปให้วะซั่น
อื้อหือเนียนๆ
นี่ห้ามนี่ อะไร
นะ
เอาไงตั้งค่อยเดี๋ยวบ่
ไม่เรียกอะไรนะ
มีเวลาไปซื้อ
เอาไป
ดีตักอีกตักอีกก็ตักเบิดรถน่ะเทใส่เบิดรถ
มีเวลาคือเก่าก็เลิกงานยังแมลงก็กลับบ่แม่นบ่ เออ มันแก่งยังแมลงแล้วก็เลิกแล้วก็กลับนะที่เก็บบ่
ออกไปเลย ไก่ตัวหนึ่ง
โอ้นะปูใหญ่
ตัวน้อยไก่น้อย
กินเลย
ไปครับ
กินน้ำ ไปนี่นะ
นี่เบิดแล้วล่ะ เออเออ ต้มหนังไว้ ให้มันเปื่อย
มันกันเข้าไปมันเข้าไป
ไปกินข้าวแล้ว น้ำลาย
ยังเต็มหม้ออยู่
จะเอาเลย
โอ้
อาจารย์มาดู ไอ้ซันไปตัดผมใหม่เห็นหรือเปล่า
อ่อม ผักขี้เหล็ก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเค
ต้มไก่
เป็น skinhead
ดูกับข้าวแม่
อ่อมผักขี้เหล็กต้มไก่ เอ่อหมกอีเห็น อันนี้
อย่าเข้าไป
อันนี้หยังอ่ะ ฮะ
ผัดผักแตง
อ๋อผัดแตงนี่ ผัดแตง ครับ
ตัดถูกสูงอย่างนั้น